เอาฮะเดี๋ยวใส่แตงกวาด้วย
อ่า นี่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 
ใส่แตงกวา ใส่แตงกวาไปหน่อย
ไข่ดาวด้วยอ่า
ไม่ปรุงก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเกรซครับ
ครับผม
ตามสัญญาจะมาดูอะไรฟ้าประทานของท่านนะเนี่ย
อ๋อ
ท่านชงกาแฟกินเหรอทำไมใส่น้ำปลา
อะไรนะครับคุณอา
อะไรฟ้าประทานคลิปที่แล้วอะ
อ๋อ อันนี้เป็นเมนูไข่เจียวฟ้าประทานครับผม
อ๋อผมก็นึกว่าจะกินกาแฟแล้วทำไมใส่ซีอิ๊วใส่ซอส
อุ๊ย อ๋อครับผม
อ่ะเรามาดูฮะไข่เจียว
ของเราจะ ที่ร้านจะ ผมไม่ไม่ไม่ทราบนะครับว่าที่อื่นเขาให้ไข่
ครับ
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆกี่ใบแต่ว่าที่ร้านนะคือถ้าเป็นข้าวไข่เจียวเราผมจะให้ไข่สองใบ
อืม อ่า
ครับผมแล้วก็
นี่ที่ตอกไปแล้วสองใบเนาะ
ใช่ครับคุณอา
ไม่รู้ผมถ่ายทันหรือเปล่า
แล้วก็
แล้วนี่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 ก็มีนะไม่ใช่มีแต่ไข่เจียวนะ
อ๋ออันนี้เป็น
ไข่ดาว
ไข่ดาวครับผม
ที่เวลาสั่ง
อ่า
กะเพราไข่ดาวอ่ามันต้องมี
ครับอันนี้มันต้องทอดเผื่อไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
<laughs> ตอนนี้ลูกค้าก็อาจจะยังไม่มาครับเพราะว่าคุณอาแกมาเร็ว
เปล่าผมผมผมวางแผนไว้ไงบอกว่าวันนี้ต้องเปิดร้านเร็วเพราะว่าผมไม่อยากไม่อยากรบกวนเวลาลูกค้าไงลูกค้ามาแล้วก็บริการให้เต็มที่ใช่ไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยว อ๋อครับ ไม่ครับจริงๆจริงๆจริงๆเมื่อวานผมผมผมจ้างมาครับ
นี่
<laughs> เป็นหน้าม้า
นี่เดี๋ยว โอ เอฟ ซี ผมเขามีทุกแผนกอะแผนกแซะแผนกที่จะอะไรผมก็เขามีหมดแล้วคือเราต้องทำใจช่องเรา
ครับ ครับ ครับผม
หลากหลายแล้วก็ยินดีฮะจะเป็นเอาที่สบายใจเอาอย่างที่ว่า
อ๋อเปล่าครับผมผมผมพูดเล่นครับคุณอา
ดังดัง เปล่าเปล่าผมหมายถึงพูดพูดพูดจะเล่าว่าเขาจะมี เอฟ ซี มีแผนกแซะผมอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเขาจะต้องพูดว่า เนี่ยเห็นไหมไปรบกวนเขาเขาต้อง อะไรนะไม่ทำให้ลูกค้ามัวแต่ไปยืนขวางหน้าร้านเขาเนี่ยจะมีแบบนี้
ไม่หรอกครับจริงๆอ่ะผมว่า เอาพุ่งตรงครับเออพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็ผมมาต้องขอบพระคุณคุณอาด้วยซ้ำเพราะว่าคุณอาปิยะแกให้ความเมตตาแล้วก็อนุเคราะห์มาถ่ายที่ร้านโดยที่แบบว่า
ครับ
ก็คือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับผม
ใช่
แล้วคุณอาก็น่ารักมาก
มีคนกระซิบผมไง
ครับผม
ผมก็แอบมาดูตอนกลางคืนแล้วไง แอบมาดูตอนคืนจนหน้าม้าที่นั่นจ้างมายืนอยู่หน้าร้านเนี่ยเขาก็
ครับผม ครับผม ก็จริงๆยังไงฝากครับเรียนเชิญพี่ๆ
ครับ
เอฟ ซี ของคุณอาทุกท่านนะครับก็
อ๋อลืมดูไข่
ถ้า ก็ถ้าว่างนะครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับว่า อยากให้มาลองชิมดูครับผม อย่างข้าวไข่เจียวหมูสับนี้ผมก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับผม
เดี๋ยว นี่สี่สิบบาท
ใช่ครับ
ให้ข้าวขนาดนี้เลย
ใช่ครับผม
แล้วมันฟ้าประทานยังไงท่านตั้งชื่อเนี่ย
มันจะฟ้าประทานก็ต่อเมื่อคุณอาหยิบไปแล้วคุณอาก็ไปทานนะครับผมเอาเข้าปากปั๊บรู้เลยครับผม เอาฮะเดี๋ยวใส่แตงกวาด้วย
อ่า นี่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 
ใส่แตงกวา อย่าลืมสิ
อ่า
อ่า
อ๋อแตงกวา
ว่า
หอมฉุยเลย
ครับผม
ก็คือไข่เจียวหมูสับ
ไอ้หมูสับ basic เนี่ยแหละครับ
หมูสับ basic เนี่ยแหละ
แต่ว่าคนแต่ว่ามันมันพิเศษตรงคนทอดเนี่ยแหละครับผม
ใช่ครับ
<laughs> ใส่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 เสน่ห์ลงไป
ประชาสัมพันธ์ร้านหน่อยเปิดวันไหนปิดวันไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ครับผม อ่า ก็ กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกครั้งนะครับเอ่อ เอฟ ซี คุณอาปิยะนะครับช่องพี่โดโด้พาเที่ยวนะครับก็
ครับ
ผมก็กราบเรียนเชิญแล้วกันครับเมื่อผมก็คุยไม่ค่อยเก่งครับแพมไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ก็ร้านเราครับคือเรื่องหมูหมูห้าห้าห้านะครับก็เป็นร้าน ข้าวผัดกะเพราหน้าโรงพยาบาลธนบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าแรก ผมขายมา สามสี่ ปีแล้ว แล้วก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆถ้าว่างก็เรียนเชิญนะครับของเราไม่มีสั่ง ไลน์แมนไม่มี Grab ไม่มีอะไรนะครับคือไม่ได้ว่า แอคหรืออะไรครับ
ฮะ
คือมันช่วงยุ่งๆมันทำไม่ทันจริงครับผมแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือผมก็อยากจะเจอพี่ๆนี่แหละครับ เผื่อแบบมาพบปะพูดคุยกันเจอ first impression กันหน่อยมา eye contact กันหน่อยนะครับผมแล้วก็
ใช่
เราขายจันทร์ถึงศุกร์ครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มปิด หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับส่วนถ้ามีธุระ งานบางทีผมอาจจะมีรับงานนอกบ้างอะไรบ้างก็ มีรับถ่ายงานโฆษณาบ้างนานๆทีนะครับก็ทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับผมกับเพื่อนๆก็อาจจะหยุดไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มก็เรียนเชิญพี่ๆครับแล้วก็ ของผมเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสองครับห้าเก้าแปดหนึ่งหกหกหกครับ ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าแปด หนึ่งหกหกหกครับหก
โทรมาเรื่องอะไรได้มั่ง
หกสามตัว โทรมา สั่งข้าวได้ครับแต่ว่าถ้า
สั่ง สั่งข้าวได้
จะปรับทุกข์ก็ยินดีครับผมแต่ว่าถ้าจะเป็นไม่ได้ก็มาบอกหวยก็ดีนะครับผมว่าวันนี้มีอะไรเด็ดเนี่ยยินดีนะ
เห็นว่ามีความสามารถในเรื่องอะไรสื่อโฆษณาออกแบบอะไรด้วยปรึกษาเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างอ่ะ
อ๋อครับผม ก็ยินดีครับยินดีก็คือ
อ่ะประชาสัมพันธ์หน่อยในในในแง่นั้น
ถ้าเกิดว่าเอ่อใครอยากจะจ้างนะครับผมก็ผมก็สามารถทำ graphic design ได้ออกแบบเสื้อผงเสื้อผ้าได้เคยทำงานให้แบรนด์ใหญ่มาหลายหลายหลายแบรนด์เหมือนกันแต่ทีเนี้ยก็คืออ่าด้วยของชื่อแบรนด์ผมอาจจะไม่ไม่ไม่ไปก้าวล่วงแล้วกันนะครับก็แต่ว่าเราเรามีประสบการณ์นะครับเป็นเป็นสิบปีก็คือ อ่าเรียกได้ว่าแนะนำได้แล้วกันครับถ้าเผื่อพี่ๆอยากทำโลโก้โลโก้อยากให้ผมออกแบบเสื้อผ้าให้หรือว่าอยากจะ
ครับ
ให้เรา ดูชนิดผ้าอาจจะเป็นผ้าเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อกีฬาหรือจะเป็นเสื้อฮาวายอะไรเงี้ยผมออกแบบได้หมดนะครับก็สุดท้ายก็ยังไง ต้องกราบขอบพระคุณคุณอาด้วยนะครับที่เมตตาแล้วก็มาถ่ายที่ร้านผมก็เป็นร้านเล็กๆครับแต่ก็
ครับยินดีครับ
ทุนเราไม่ได้เยอะครับ แต่ว่าเราก็มีความสุขที่จะทำให้ทุกท่านได้ชิมกันดู ส่วนสุดท้ายนี้ก็ขอบขอบพระคุณคุณอา แล้วก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้คุณอาด้วยนะครับก็
ขอบพระคุณมากครับโอ้โห
อีกอย่างหนึ่งก็คือ แหมแบบ คือพี่โดโด้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เจอตัวจริงไงหวังว่าคราวหน้าคุณอาจะพามาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามา
คืออยากให้แกลองทานดูบ้างครับว่าจะจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับผม ก็ถ้าเกิดว่ายังไงเผื่อมีโอกาสก็เรียนเชิญแล้วกันครับขอบพระคุณครับ
ครับ ก็ เอฟ ซี ผมนะใครว่างๆอาจจะกินอิ่มแล้วหรือว่าไม่เอ่ออะไรกินผัดกะเพราไม่กินเผ็ด ไม่มีอะไรก็มายืนเกะกะหน้าร้านเขาเขาไม่ว่าหรอกมายืนเกะกะหน้าร้านเขาได้
ครับผม ครับยินดีครับมายืนมุงๆแบบว่าเป็นหน้าไม้ผมก็ได้ครับผม
เป็นหน้าม้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคคร
ขอบพระคุณครับ
ับขอบพระคุณมากครับเมื่อกี้เนี่ยชาวต่างชาติมาเนาะมีชาวต่างชาติมาก็มา
ขอบคุณมาก ครับผม
อะไรจะเห็นอยากจะกินผัดกะเพรา
ครับผม
เนี่ยชาวต่างชาติเขาเห็นคำว่ากะเพราเนี่ยเขา ชอบมาก
ชอบมาทานจะสั่งเผ็ดน้อย
อ่า อ่า
ครับ
งั้นก็เอ่อคลิปนี้เราก็ออกมา สามสี่ คลิปนะของของคุณเกรซก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าชอบอยากดูอีกอยากให้คุณเกรซมาคุยอะไรกับผมแบบนี้อีกเนี่ย <laughs> คอมเมนต์เข้ามาฮะแล้วก็จะมาหาเขาอีก ก็จะมาหาเขาแล้วรู้สึกว่าเห็นล่ำๆบอกว่าจะจะอยากจะทำคอนเทนต์อยากจะทำช่องด้วยอะไรด้วยก็เดี๋ยวมาบอกมาชวนมา collab กันก็
ครับผม
ก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะเห็นเขาอยู่ใน YouTube หรืออยู่ในแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่
คุณอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปบอกพี่ๆว่าผมจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดียหลุดครับผม
เดี๋ยวไอเดียหลุดโอเคเดี๋ยวจะแอบมาบ่อยๆครับจะแอบมาบ่อยๆขอบพระคุณคร
ครับผมขอบพระคุณคัรับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไป
ไว้นะคะของลูกค้าเผ็ดน้อย
โอเค
ลูกค้าเป็นชาวอะไรนะเมื่อกี้ชาวอะไรนะ เป็นคนคนจีนเหรอฮะ
เอ่อดูทรงก็น่าจะ
คนจีนเนาะ
บ้านๆใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละครับผม
คงมาเที่ยววัดอรุณเนี่ยเนาะ <laughs>
อันนี้ลูกค้าต่างชาติจะจะ
อ๋อเมียนมาเมียนมา
ทานทานไม่ค่อยเผ็ดนะครับก็
อ่าเมียนมามาเที่ยวเมียนมามาเที่ยว
ครับผม
ลูกค้าที่โรงเอ่อลูกค้า มาโรงพยาบาลใช่ใช่เป็นต่างชาติเยอะนะคะ
มาโรงพยาบาลอ่า เยอะเลยอ่าใช่ ก็การแพทย์ของเรา เพื่อนบ้านก็นิยมที่จะมารักษาตัว
ใช่คุณหมอที่นี่เก่งมาก
ครับผม
พอได้พูดนี้เพราะว่าเราอยู่ติดกับโรงพยาบาลธนบุรีนะฮะ เพราะนั้นเขาเลยได้ชื่อว่า ข้าวกะเพราหน้าโรงพยาบาลธนบุรีเจ้าเก่า มาแอบดูเขา คนเมียนมา กินผัดกะเพราเนื้อ นี่เขาทานที่นี่เราก็เสิร์ฟแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะใส่แตงกวาไปหน่อย ใส่แตงกวาไปหน่อย
ไข่ดาวด้วยอ่า จะเสิร์ฟเลยป่ะอ่ะงั้นโชว์โชว์กันยกโชว์กัน ยกโชว์กันคุณเกรซมามาโผล่หน้านิดนึง
ครับผม
ขอภาพนิ่ง <laughs> อ่าอันนี้กะเพราเนื้อ โอเค อืม หมูกระเทียม ไข่ดาวด้วยน่ากินน่ากิน
ไข่ดาวหกสิบค่ะ
ก็เพื่อนๆครับ ก็ฝากร้านกะเพรา ข้าวผัดกะเพรานะจริงๆเขาไม่ได้มีข้าวผัดกะเพราอย่างเดียวนะเขามีหมูกระเทียมมีไก่กระเทียมมีกุ้งกระเทียมนะที่อร่อยอร่อยมากนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ใครมาก็ อิสรภาพสี่สิบสี่หรือว่าซอยโรงพยาบาลธนบุรีฮะ